สวัสดีครับ พวกเรา Otsuuu กลับมาอีกครั้งกับการเปิดบล็อกถึงจะเป็นครั้งแรกก็เถอะ ไปแล้วก็ไปเริ่มกันเลย โจะโจะ ทั้งหมดก็จะเป็น 12 กล่องนะฮะ หรือว่า 1 carton นั่นเอง ก็ไปดูกันเลย โอเค ก็เป็นบล็อกที่ 1 นะฮะ ก็ ผมดูว่าได้อะไรกันบ้าง อันนี้ท้ายสุดแล้วกัน โอเค โอ้
พี่เกดทำไมพี่เกดหายไปไหน
X Antibody โอ้ หัวแล้วนี่หว่า โอ้ SR ใบที่ 1 ออกเป็นวอลการูรูมอน โอ้ โคตะ หัวแรก เอาเส้นกัน โอ้ PA ออกใบที่ 1 เป็นเฟลมอน ถ้าสำหรับบล็อกนี้จะไม่มี secret โอ้ อันนี้เป็น แชมเปญ อันนี้หัวแรก ก็จะเป็นบล็อกก็2ใบสินะ แล้วก็ แชมเปญ ลาเซนมอน อันนี้หัวแรก หัวแรกทำฟอยล์แล้วมันก็สวยดีเหมือนกันนะ ถึงจะเป็นฟอยล์ตั้งแต่บล็อกที่แล้วแล้วก็เหอะ หัวแรก โอเรียนเชียนสีเขียวเก่งนะ ใบนี้เป็นเอสซา ว่าใช่ วอลเกมอน เอ้ยไม่ใช่เมทัลเกมอน โอเค ก็หมดไปแล้วกับ1บล็อกนะครับ ก็ลืมซองนี้ไปได้ไงเนี่ย โอเค อันนี้เป็นซอง Tamer นะฮะ มี Tamer 1ใบ อันนี้ได้เป็นสีม่วง โอเค เป็นพี่โคอิจินะฮะ ก็เดี๋ยวจะตัดไปดูเป็น timelapse กันนะฮะ โอเค ไปเลย
I can fly. I can fly. I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly. I can fly. Where were you when I was? I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly, I can fly. I can fly. Where were you when I was?
ค่อยปอนด์หนึ่ง
โอเคแล้วก็เปิดซอง Tamer นะ
I'm crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies have tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight.
โอเค ก็จะไปแยก SR PA SEC แล้วก็
เขียวดิ
แคมเปญกันนะฮะ
A few moments later.
โอเค ผลประกอบการก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นซูซานโอ5ใบโอ้โหชิบหายเลย
แล้ว BA 3ใบไปใบละ 3,000ไอ้
PA 3ใบพระพุทธรูป3ใบ แล้วก็ลูเจมอนพอดาวหมด2ใบ ที่เหลือเป็น PA คาคาหน้ากัน แล้วก็ของกูไม่ครบ
เวฟอย่าร้องนะเวฟ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ก็จบกันไปแค่นี้นะครับ ก็ใครอยากได้บล็อกก็ติดต่อสอบถามร้าน Official ต่างๆได้ครับ ก็สามารถสั่งทางร้าน Yellow Bee ได้เหมือนกันครับ แล้วก็ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ส่วนเพจ Facebook ก็จะเป็น OTSU 3ตัว Otsuuu นะครับ เหมือนชื่อช่องเลยก็ฝากไปกดติดตามด้วยครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าโกรธเลย